เคยนั่งทำงานจนรู้สึกปวดเมื่อยหรือเปล่า วันนี้เรามารีวิวตัวช่วยที่จะทำให้นั่งได้นานขึ้น ทาดา เบาะลมรองนั่ง 3D กันแผลกดทับ ตัวช่วยที่สามารถทำให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้น เนื้อวัสดุทำจากพลาสติก PPU PVC สีดำ มีหัวเติมลมอัตโนมัติ มาพร้อมกระเป๋าหิ้วสีดำ มีรูระบายอากาศและปุ่มกันลื่น สามารถพกติดไปได้ทุกที่ รองรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัม มีขนาดกว้าง 46 เซนติเมตร ยาว 38 เซนติเมตร สูง 4 เซนติเมตร วิธีการใช้งาน เพียงแค่หมุนหัวเติมลมอัตโนมัติออก รอให้เบาะสูบลมเข้าไป จะสังเกตได้ว่าตอนที่เราเอาออกมาจากกระเป๋าในตอนแรก ตัวเบาะจะค่อนข้างฟีบ แต่พอได้รับลมดันเข้าไป ตัวเบาะจะพองตัวขึ้นเป็นรูปร่าง หากไม่ใช้งานแล้วก็หมุนหัวเติมลมอัตโนมัติ จากนั้นใช้มือกดรีดลมออก แล้วเก็บใส่กระเป๋า ก็จะทำให้เพิ่มเนื้อที่เก็บใส่กระเป๋ามากยิ่งขึ้น เบาะลมรองนั่ง 3D กันแผลกดทับ ราคาเพียง 1,600 บาท ไม่ว่าจะนั่งท่าไหนที่ไหนก็จะรู้สึกสบายไม่ปวดเมื่อยอีกต่อไป